กรณีอุยกูร์ก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกต่างชาติเข้ามากดดันอย่างมาก
ครับ
อันนี้ควรจะต้องอภิปรายด้วยไหมครับ
ก็ควรจะมีการนำเสนอนะครับว่าทำไมรัฐบาลถึง ดำเนินการในรูปแบบที่ได้ทำไป นะครับเอาละฝ่ายหนึ่งอาจจะบอกว่า ไม่แปลกนะครับถ้า จะส่งคืนให้กับประเทศจีน แต่ที่น่าข้องใจเพราะว่าผมดูจากคำชี้แจงของกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ย ก็บอกว่าจีนเนี่ยเคยทำหนังสือมา ยินยอมพร้อมใจให้ไทยเนี่ย แถลงข่าวอะไรต่างๆแต่ว่าตอนดำเนินการครั้งแรกอ่ะ ทำไมทำเสมือนกับว่าพยายามที่จะงุบงิบ นะฮะทำไม่ได้ มาสร้างความเข้าใจก่อน จึงทำให้คนคลางแคลงใจว่าอ้าว สรุปเขาสมัครใจไหมอะไรไหมนะครับส่วนตอนนี้ก็คงอยู่ที่การไป ทำให้เกิดความโปร่งใสว่าบุคคลที่กลับไปแล้ว นะครับไม่ได้เจอกับภาวะอันตรายอะไรกันนี่ก็ต้องว่าไปแต่ยังไงก็มีคำถามอยู่ว่าตอนแรกที่ทำเนี่ยตีสองอะไรนะเอาอะไรมาปิดอะไรต่างๆเนี่ยมันเพราะอะไรถ้าหากว่ามั่นใจตั้งแต่ต้น แล้วจีนก็ยินยอม ที่จะให้มีการแถลงข่าวเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง